สมัยปัจจุบันครับที่ผลลัพธ์ดีขึ้นเลย เพราะว่ามันมีการดึงหน้าทั้ง สาม ชั้น
การดึงหน้าชั้นลึกชั้น SMAS นี่เป็นยังไงคะคุณหมอ
ใบหน้าคนเราจริงๆมันจะมีอยู่ ห้า ชั้นเลยครับตั้งแต่ชั้นตื้นไปชั้นลึกฮะชั้นตื้นสุดก็คือชั้นผิวหนังนะครับลงไปลึกเรื่อยๆก็จะเป็นชั้นไขมันใต้ผิวหนัง ชั้นที่สามเนี่ยที่เป็นชั้นสำคัญนะเขาเรียกว่าชั้นกล้ามเนื้อหรือว่าชั้น SMAS หรือบางคนก็คือเรียกว่าการดึงหน้าชั้นลึกก็หมายถึงการดึงที่รวมชั้น SMAS ด้วย ถ้าลึกกว่านั้นแล้วคือเป็นชั้นใต้กล้ามเนื้อ สุดท้ายชั้นที่ ห้า เลยคือชั้นกระดูกหรือว่าเยื่อหุ้มกระดูกแหละนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเวลาดึงหน้าเนี่ยสมัยปัจจุบันครับที่ผลลัพธ์ดีขึ้นเลย เพราะว่ามันมีการดึงหน้าทั้ง สาม ชั้น ก็คือชั้นผิวหนังชั้นไขมันและที่สำคัญคือชั้นกล้ามเนื้อหรือว่าชั้น SMAS สมัยก่อนเนี่ยการดึงหน้าเขาจะดึงแค่
ค่ะ
สอง ชั้นแรกเขาเรียกว่า subcutaneous facelift หรือว่าดึงเฉพาะผิวหนังกับไขมัน จริงๆ ข้อดีของมันคือมันจะบวมช้ำน้อยเพราะเราดึงตื้นๆแต่ข้อเสียมีเยอะเหมือนกันก็คือว่ามันจะอยู่ได้ไม่ทนครับแป๊บเดียวก็หย่อนกลับมากับอีกอันหนึ่งคือมันจะไม่ธรรมชาติ
อืม อืม
ถ้าดึงแค่ผิวๆเนี่ยแต่ข้างในมันยังหย่อนอยู่
จะดึงแค่เฉพาะผิวใช่ไหมคะ
ใช่เราจะรู้สึกเหมือนหน้าไม่ธรรมชาติเพราะหน้ามันตึงแค่ช่วงบน แต่ช่วงลึกๆในกล้ามเนื้อมันยังหย่อนอยู่นะปัจจุบันเนี่ยเขามีการศึกษาวิจัยทางการแพทย์แล้วว่าถ้าเราจะทำ
อืม ค่ะ
facelift นะฮะหรือว่าการดึงหน้าที่ดีที่สุดณปัจจุบันก็คือต้องเป็นเทคนิคที่ include หรือว่ารวมการผ่าตัดในชั้น SMAS ด้วย
อืม
คนไข้มาทำจำนวนมากเพราะเราใช้เทคนิคเฉพาะของเราฮะเรียกว่าเทคนิค
ค่ะ
triple SMAS คือจะมีการดึงหน้าในชั้นลึกหรือชั้น SMAS เนี่ยด้วย สาม เทคนิคด้วยกันเลย SMAS plication SMASectomy แล้วก็ SMAS anchoring SMASectomy ก็คือเราจะตัดกล้ามเนื้อบางส่วนที่มันหย่อนคล้อยออกคำว่า SMAS plication คือเราจะเย็บทบครับคือกล้ามเนื้อเวลาหย่อนแล้วมันจะยาวออก การเย็บทบกล้ามเนื้อเนี่ยภาษาแพทย์ก็เรียกว่า
อา
plication แล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะมีไหมทางการแพทย์อีกอันหนึ่งครับที่เราจะคล้องแล้วก็ดึงตัวไขมันที่มันหย่อนคล้อยขึ้นมา
อ๋อดึงขึ้นไปให้ตึงอืม
ใช่ อันนี้เรียกว่า SMAS anchoring ดังนั้นณปัจจุบันครับของโรงพยาบาลบางมดเราจะทำทั้ง สาม เทคนิคเลย นอกจากจะธรรมชาติมากขึ้น มันก็อยู่ได้นานมากขึ้น คงทนมากขึ้น
อืม
เพราะว่าเราทำในกล้ามเนื้อชั้นลึกด้วยนะครับ
ค่ะ